I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ
I'm getting stronger,
ร้านลุงหงานะ ครับเครื่องอัดฟางนะครับ
step by step. The clock is ticking, but there's no time.
วันนี้จะมารีวิวนะ ครับ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ หลังจากนะครับได้เก็บงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ทุกคันไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ แล้วเครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ทุกคันนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเก็บสีนะครับ เช็คระบบนะครับ ลูกปืนนะครับ แล้วก็ เฟืองนะครับสำหรับอินเตอร์เป็นเครื่องอัดฟางที่ ใช้เฟืองนะครับ จะมีโซ่เพียงสองเส้นแล้วก็สายพานนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ใครที่มองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเครื่องอัดฟางยี่ห้ออินเตอร์นะครับ เป็นที่นิยมมากนะครับ เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ทางร้านนะครับขายอินเตอร์ไปหลายสิบคันนะครับ ยอดก็ประมาณแปดสิบกว่าคันนะครับที่ขายไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาซื้อเครื่องจากทางร้านนะครับ ใครที่มองหาเครื่องฟางไว้ใช้งานในปีนี้นะครับ สามารถเข้ามาชมที่ร้านเราได้เลยนะครับ มีเครื่องให้เลือกชมมากมายนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อินเตอร์คันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ ใครที่สนใจนะครับ ต้องการเครื่องคันนี้นะครับ ก็สอบถามได้เลยนะครับ เครื่องทุกคันเช็คพร้อมใช้งาน ทางร้านมีบริการจัดส่งนะครับ อันนี้คือสายพานนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือมีหนึ่งเส้น อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทุกคันเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสำหรับสายพานนะครับ โดยระบบของอินเตอร์นะครับ จะใช้เฟืองในการขับนะครับ โซ่เพียงสองเส้นนะครับ เหมาะกับมือใหม่นะครับ ที่อยากได้เครื่องฟางไว้ใช้งาน ราคาไม่สูงมากนะครับ อินเตอร์ของทางร้านนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่น บาท สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ ก็จะมีอ่าอินเตอร์ สี่สองห้า ดี นะครับ อินเตอร์ สี่สามห้า อินเตอร์ สี่สี่ห้า อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ อินเตอร์ สี่สามศูนย์ นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ผลงานจากทางร้านลุงหงาด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องฟางไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Holland หรือ Massey นะครับ ทางร้านก็มีนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ สิบเก้า บ้านตะครอนะครับ สามารถ search ไปทาง Google Map ได้เลยนะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้านนะครับ อันนี้คือโซ่นะครับที่บอกว่าเป็นโซ่สองเส้นนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ระบบลูกปืนนะครับ อ่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ถ้าไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ พวก รางนะครับ ลูกสูบนะครับ ต้องถอดออกมาเช็คทุกอย่างนะครับ ใครที่อยากเห็นการทำงานนะครับของทางร้านนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ ทางร้านนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ